ถ้าวันนี้ถามว่าอะไรคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุด คำตอบอาจไม่ใช่น้ำมันหรือทองคำอีกต่อไป แต่มันคือพลังการประมวลผล คอมพิวเตอร์ที่ฉลาดและแรงพอจะฝึกสมองของปัญญาประดิษฐ์ระดับโลกได้ และนี่คือสิ่งที่ Elon Musk กำลังพยายามกวาดรวบเอาไว้ผ่านบริษัท xAI ของเขา เป้าหมายของ xAI คือการสร้าง AI ที่ฉลาดระดับมนุษย์ หรืออาจจะเหนือกว่า ซึ่งถ้าทำได้มันจะเป็นจุดเปลี่ยนของมนุษยชาติ แต่การจะสร้าง AI แบบนั้นได้ต้องมีของชิ้นหนึ่งที่ทั้งหายากและแพงมาก นั่นคือชิปประมวลผล GPU ระดับสูงของ Nvidia อาวุธหลักของยุคตื่นทองด้าน AI ในตอนนี้ เพื่อแย่งชิงทรัพยากรนี้ xAI กำลังวางแผนระดมทุนมโหฬารราว 20,000 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณหลายแสนล้านบาท โครงสร้างเงินก้อนนี้ไม่ได้มีแค่เงินสดปกติ แต่มาจากทั้งเงินลงทุนและเงินกู้ โดยรายงานระบุว่า Nvidia ไม่ได้เป็นแค่ผู้ขายชิป แต่จะลงเงินลงทุนโดยตรงกับ xAI ด้วย คิดเป็นสูงสุดราว 2,000 ล้านดอลลาร์
พูดง่ายคือ Nvidia ไม่ได้แค่ขายพลั่วให้คนขุดทอง แต่กระโดดลงไปถือหุ้นเหมืองทองด้วย เพราะชิปของพวกเขาจะถูกใช้สร้างซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของ xAI ที่ชื่อว่า Colossus และรุ่นถัดไป Colossus 2 ซึ่งตั้งใจจะอัด GPU นับแสนไปจนแตะระดับล้านตัวในอนาคต เพื่อฝึกโมเดล AI ขนาดมหึมา นี่ไม่ใช่เดิมพันเล็กๆ เลย มีการประเมินว่าเฉพาะปี 2025 ปีเดียว xAI อาจต้องใช้เงินระดับหมื่นล้านดอลลาร์ไปกับการซื้อชิป การสร้าง Data Center และพลังงาน ซึ่งตอนนี้ถึงขั้นต้องสร้างกำลังผลิตไฟฟ้าเอง เพราะโครงข่ายไฟในบางพื้นที่รองรับพลังประมวลผลระดับนี้ไม่ไหวแล้ว แต่ถ้ามัสชนะ สิ่งที่ได้กลับมาจะไม่ใช่แค่แชทบอทที่ฉลาดขึ้นเล็กน้อย เขากำลังสร้างสมองกลางที่วันหนึ่งอาจไปขับเคลื่อนทุกอย่างในจักรวาลธุรกิจของเขา ตั้งแต่ระบบขับขี่อัตโนมัติของเทสลาไปจนถึงการวางแผนภารกิจอวกาศของ SpaceX และต่อยอดสู่ AI ที่มีเหตุผล คิดวิเคราะห์ และเรียนรู้ข้ามโดเมนเหมือนมนุษย์ ซึ่งก็คือสิ่งที่หลายคนเรียกว่า AGI ศตวรรษที่แล้วใครคุมบ่อน้ำมันคนนั้นคุมอำนาจ ศตวรรษนี้ใครคุมการประมวลผล คนนั้นอาจคุมอนาคต ดีล 20,000 ล้านดอลลาร์ของ xAI จึงไม่ใช่แค่การซื้อคอมพิวเตอร์เพิ่ม แต่มันคือการประกาศสงครามรอบใหม่ของโลกเทคโนโลยี สงครามที่ต่อสู้กันด้วยชิป ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ และสติปัญญาของเครื่องจักร